สวบ อืม ทอดแต่ไข่แดง
อร่อยไหม
อืม
อืม ผ่านไหมครั้งแรก
เหรอ
เราใส่น้ำมันงาได้วยนะมันจะได้หอมๆตอนหมัก หมักเนื้อ
อืม ลูกบอกว่าแม่ใส่หอมใหญ่เยอะไป
หอมใหญ่เยอะสิอร่อยเราใส่หอมใหญ่หนึ่งลูก
ลูก ลูกไม่ชอบ ถ้ากินเปล่าๆมันจะเลี่ยน อืม ต้องมีข้าวหรือขนมปังกับ
มื้อเช้ามื้อเช้าของคุณชายนะคะ ตามบีฟ ใช่ไหมตามบีฟใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้ามีอะโวคาโดน่าจะ น่าจะเพื่อสุขภาพ
เขาจะปั้นแล้วโยนนะปั้นโยน
ปั้น
โยนแบบแปะแปะแปะใช่ไหม
ใช่ เป็นการไล่อากาศ แล้วก็แล้วก็ทำปั้นปั้นเป็นก้อนเอาไว้วางไว้ในจานเสร็จแล้วแล้วก็ซีลแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วก็ตอนเช้าก็ เอามาทำ เหลืออีกสามก้อน เมื่อเช้าลิสากินไปก้อนหนึ่ง ลิสากินเยอะนะ กินกินครัวซอง กินครัวซองไปหนึ่งอัน กินพิซซ่าไปสองชิ้น แล้วก็กินแฮมเบอร์กหนึ่งก้อน แล้วก็กินไข่ดาวหนึ่งฟอง แล้วก็มะม่วงหนึ่งชิ้น โอเค ไปละ ผ่านไหมคะทุกคน บอกหน่อย
ได้
เปิดร้านอาหารเช้าไหม
ไม่ทำ เปิดร้านอาหารตอนเย็นดีกว่า
ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ลุงกินอิ่มแล้ว อืม